วันนี้นานุจะพาทุกคนมาหาปลานะคะ
หาปลากับคุณแม่นะคะ
คุณแม่หน้าขาวมาก
เซ็กซี่มากนะ
เออ แซ่ดิทีละ
ทุกคนคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาหาปลากันนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ตรงนี้ ข้างบนของเราเหมือนฝนจะตกด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำที่กั้นน้ำก่อนนะคะ ทางนี้เราจะปล่อยน้ำนะคะทุกคน ก็คือแล้วนะ หาปลาในช่วงฤดูฝน ปลา ทุกคนหาปลาในช่วงฤดูฝนก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้เราก็มากับแม่แล้วก็มากับน้องๆ นะคะ ความสุขเฉพาะตัวนะคะ ลอกเลียนแบบไม่ได้นะคะ นี่เถอะ แม่แล้วก็ได้ปลาแล้วก็สุสานเลย
ปลา ปีกว่าปลาดิปี นี่เปิดเนื้อปลาก็ซะดิ นี่ได้ปลาเยอะมาก
แดดไหลจริง
สภาพนุ
สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ สนุกสนุกนะคะทุกคน
ปี ติลาเนี่ยพอแล้วนึกถึงเนี่ย แล้วนึกพีรัน เงาก็ไอ้เล่นผมก็รับเลยเนี่ย
เออ ก็ผมเองก็จะได้นะ
ได้ปลาก็ไปนี่
ถ้าก็ไปมาที่สนุกปะ
หาปลาเสร็จแล้ว ปล่อยนะ ที่ตัวแล้วนะคะ ที่ตัวแล้วตัวนี้ก็เอาแล้วแหละ
เนี่ยคือว่าที่นี่เหรอ
ก็จะคลายขี้กาเด้อ
คิดถึงมากเลย คิดถึงมากเลย ดู น้ำป่าไหลนะคะ แต่ว่าความพยายามเราสูง ความพยายามในการหาปลาสูงมาก ปลาเยอะมากเลยทุกคนดู นี่ ได้ปลาเยอะมากทุกคนดู เนี่ย แต่ว่ามันอยู่ในกระเป๋าแบบนี้มันเลยดูน้อย ในกระเป๋านี้ก็มี ที่นี่อย่าพูดว่าเลย
กลับบ้าน
เดี๋ยวก่อน ใส่ปลาให้เข้ากันก่อน นี่ 1 กิโลได้ปลา <laughs> 1 กิโลไอ้นี่ใหญ่ถือบูก็ดีพอร้อนนี่ไว้ aku banyak ni. เขาก็เลือกปลามันจะเลย ชั่วโมงเนี่ยปลา ฝนตก มันก็จุยทีละ
โอ้ยเนาะ
นี่พระเจ้า นั่นแหละค่ะทุกคน เด็กๆ เขาบอกว่าฝนตกนี่พระเจ้าพุยชิชานะคะ ถือว่าลูกของพระเจ้าฉี่ลงมานะคะ ถ้าเราก็เต้นนั้นน่ะนี่ เราใส่เยอะได้นะ วันนี้เราไปหาปลากับคุณแม่มานะคะ ทุกคน เราได้ปลามาเยอะมาก แค่นี้ก็พอแล้วนะ เพราะว่าเราไปแค่ชั่วโมงเดียวเอง นี่ มีปูด้วย มีปลาด้วย นี่ปลาตัวเล็กตัวน้อย ปูตัวเล็กตัวน้อย นี่ ปูยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลยทุกคน